คือมีคนมาลงชื่อไว้แล้วมั้งครับเพราะว่าเขาต้องมาตรวจก่อนเอาบั้งไฟไปขึ้นฐานเนี่ย ก่อนจะขึ้นฐานจุดอันไหนค่ายใดรอฟังโฆษกประกาศเนี่ยครับ เดี๋ยว เขาจะปล่อยสัญญาณไปที่โฆษกประกาศว่าของคณะไหนกลุ่มไหน เป็นบั้งไฟประกวดครับ เขาต้องมาผ่านนี่ครับลงชื่อมีคนมาลงไว้แล้วเขาก็ผ่านไปเลย ตรวจแล้วครับ เขาลงชื่อแล้ว
แล้วก็ไปตรวจขนาดตรวจไซส์แล้ว
เดี๋ยว ตามเขาเอาขึ้นมาทันแล้วผมสิพานำเบิ่งตอนเขาบั้งไฟขึ้นนะ <laughs> โทษครับ นี่ สิให้เบิ่งเพิ่นเอาบั้งไฟขึ้นฐานเด้อครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิเอาบั้งไฟขึ้นฐาน ใดเดี๋ยวถามนี่ก็รู้ว่า ของกลุ่มใด นี่ครับ อันนี้คุ้มใดน่ะ
คณะทุลีครับ
คณะหยังก่อ
คณะทุลี
คณะทุลี ทุลีครับ คณะทุลีบั้งที่สี่บั้งไฟประกวดบั้งไฟแสนมือนี่นะครับ
ปีที่แล้วหายกรรมการไม่สามารถจับเวลาได้ครับปีนี้มาขอแก้มือครับ
นี่เจ้าของบั้งไฟ คุมบั้งไฟเพิ่นครับ ปีที่แล้วอันบั้งไฟเพิ่นหายครับคือมันลงแล้วกรรมการ จับเวลาบ่ได้ครับ คณะทุลี บั้งไฟประกวดกระบอกที่สี่ของวันนี้นะครับ
เพราะว่าไทยบ้านจะถือให้
<laughs> เบิ่งเพิ่นเอาบั้งไฟขึ้นนะครับ วิธีเอาขึ้นก็คือซักลอกอยู่ทางหลังนะครับ นี่ วิธีเอาบั้งไฟขึ้นครับ พนมไพรบ่กล้าเข้าเบิ่งจังซี่เลยครับเพราะว่าบางฐาน ขึ้นบางฐานก็จุดด้านขวามืออยู่ห่างกันหาฐานฐานซ้ายเขาเอาบั้งไฟขึ้นเลยนะครับ แล้วมันบ่คุมแล่นเข้าแล่นออกบั้งไฟมันจุดทีครับ ปีนี้ชุลี่ว่าท่านนะครับ ปีที่แล้วเพิ่น บั้งไฟหายครับตอนนี้นำที่หนึ่งคือคณะเพื่อน2511 335วิครับ เบิ่งเด้อครับเดี๋ยวเขาสิเอาบั้งไฟขึ้น อันนี้กลุ่มทำบั้งไฟครับ
โอ้ยกระบอกตายน้ำแก้ว
เสียบั้งไฟขึ้นฐาน เรียบร้อยแล้วพวกชักเดินออกแล้ว การนำบั้งไฟขึ้นฐานจะเป็นแนวนี้ครับ วันนี้ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นมาเที่ยว
ถอยออกมาหน่อย ไปทางนู้นเลยนะ ตัวแล้วก็หางอ่ะ ได้คำศัพท์ด้วยได้คำศัพท์
เดี๋ยวตอนจะจุดผมจะให้ชมใหม่นะครับอันนี้คงใช้เวลาโดนนาน นานเติบ คณะชุลี ก็ใช้เวลานานกว่าจะขึ้นไปผูกนะครับ เขาก็มี กอกล้วยครับซึ่งเป็น เปลือกไม้ที่เปียก เวลาบั้งไฟปะทุจะไม่ให้เชือกขาดก่อนบั้งไฟมันจะออกนอกทิศทางครับ เบิ่งครับ เด็กฝรั่งมาเที่ยวกับพ่อกับแม่ แฟน <laughs> ถามได้เท่านั้น <laughs> ถามได้เท่านั้นมา เอาถามให้แน่อยากฟังนำ ได้เท่านั้นเหรอ <laughs> อ้ายเนาะ ใช้เวลาโดนพอสมควรครับกว่าจะจุดเสร็จผูกเสร็จตัวละมังกว่าสิได้จุด การจุดก็ต้องรอสัญญาณจากกล่องอำนวยการครับที่ได้ยินเสียงอยู่ไกลๆโดยจะมีกรรมการจับเวลา เป็นคนบอกสัญญาณปล่อยนะครับกรรมการจับเวลาอยู่เต็นนี่ครับ เห็นทั้งหลังที่เห็นไกลๆแน่อีกหน่อย เบิ่งนำกันนะครับผมบ่เห็นคอมเมนต์จากผู้ใดคอมเมนต์ว่าจังได เพิ่นบอกว่าเลิฟหนึ่ง สวัสดีครับ มันแสงจ้าผมเห็นบ่เห็นนะครับ อันนี้มุ่งมืดเบิ่งกันครับ ทักทายทักทายขอบคุณหลาย ๆ ครับ ฝากกดติดตามช่องนำเลยนะครับ ที่จริงช่องใหญ่ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ บ่ได้ถ่ายมาถ่ายช่องหมอลำดังออนทัวร์ครับ
เบเกอร์สับเหรอ ไฟวิ่ง ไฟวิ่ง
เขาใช้เบรกเกอร์จุดด้วยไฟฟ้าครับ ไม่ใช่แบตเตอรี่แล้วครับ ปีนี้
เพราะแต่ก่อนมันได้แบบ บังไหมพี่โทษทีครับบังไหม
ไม่บังครับ <laughs> อ่ะ คือไปแซงบั้งไฟเพิ่นแตกวะ แม่นบ่
ไม่แตกครับไม่แตก
ไม่แตกบ่นี่เขาติดป้ายหลาเลยห้ามกันเล่นการพนันนะ เพราะว่าปีที่แล้วไม่เห็นติดนะครับ แล้วตรงนี้ก็คนยืนหนาเติบครับหูจักคำว่าหนาเติบบ่ยืนหลายครับ ก็มีแต่พวกจับ บั้งไฟ แข่งบ่แข่งแต่ภายนอกเขาก็จะมีลงขันกันอยู่เลยครับ แต่ละคณะ ว่าของผู้ใดสิได้ลงขันกันกิน
ถอยออกมาจากฐานนะครับ
เขาประกาศให้คนออกแล้วนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของท่าน ถอยออกมานะครับ
เขาประกาศให้คนออกแล้ว 85% ครับ อ้าวดูนะครับ อันนี้ของคณะสู้ลี่วสันครับ อันนี้เขาเอิ้นบังไฟล่ำเนี่ยครับ
เอาโพยู
ปีที่แล้วเขาบอกว่าบังไฟเขาหาย ปีนี้เขาจะมาแก้ตัวนะ
น่าเสียดายรับตัวมากๆนะครับน่าเสียดายมากๆ
อันนี้ไม่นานนะครับ ถ้างอไปยังสีบ่โดนครับ มันไม่ตรงเนาะครับ บ่ถึง ฮอด200ครับ <laughs> ตอนนี้นำที่หนึ่งอยู่คือ กลุ่มเพื่อน2511นะครับ335เนี่ยแป๊บเดียวได้จุดแล้วครับบังไฟคณะ
เอวครับ เป็นไม้ตีกอล์ฟ
สู้ซี่
กติกาสากลนะครับการจับประเพณีนะครับหางขาดจับบัง นะครับผม
ตัดคะแนนเลยว่าท่านครับหางตัดขาดจากบัง
ตอนนี้แอลหางเป็นไม้ตีกอล์ฟนะครับ มีขาวๆไล่ๆบางๆ
หางขาดเพิ่นบ่นับคะแนนว่าซั่นครับ เพิ่นบ่นับเพิ่นบอกแล้วเมื่อกี้
ตัวเข้ามานะครับเมฆเขียวเหลือพื้นเดียวครับ
บ่นับบ่นับ
เบาๆนะครับเมฆหนาก้อนหนาด้านทิศใต้ครับ
เสร็จไปแล้วหนึ่งบั้งที่สี่บั้งไฟประกวดครับ อันนี้ฟาว
ก่อนเมฆด้านใต้
ซูซี่ครับปีที่แล้วบั้งไฟหายปีนี้หางขาดเนี่ยเห็นกรรมการที่โต๊ะเขาบอกว่าไม่นับคะแนน
โผล่มานะครับดาวขาวน้ำโลกนะครับ เป็นงามหนังสติ๊กนะครับพัดตัวเข้าไป
โอเค เอาตามนั้นนะครับ ไปแล้วหนึ่งบั้งที่สี่ของการประกวด